ปลัดจังหวัดแพร่ ท่านประธาน กรรมการประเมินหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขระดับจังหวัดประจำปี 2564 ท่านคณะกรรมการ เคารพทุกท่านนะครับ ผมในนามของ รับรางวัลนะครับ ในครั้งนี้นะครับทาง อำเภอเองนะครับ แล้วก็พี่น้องประชาชนชาวอำเภอวังชิ้นก็มีความยินดีแล้วก็มีความภูมิใจนะครับที่จะ ส่ง บ้านแม่ขมิงนะครับ ภายใต้ การบริหารงานของท่านผู้ใหญ่อัจฉริยพงศ์นะครับในการ เศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขจากท่านคณะกรรมการนะครับ ที่จะได้กรุณา ตรวจประเมินในวันนี้นะครับ และในโอกาสนี้ผม
จากที่นี่ก็เลยเป็นการเก็บสระสำรองน้ำที่แรกเนี่ยเพื่อบรรเทาสาธารณภัย ก็คือบ้านไหน บ่มีน้ำภัยแล้งก็เอารถน้ำมาเติมที่นี่ก็แจกจ่ายได้ ปี 62 ที่ผ่านมา นี่ก็เป็นแปลงผักรวมเนาะนะครับ สำหรับคนบ่มีพื้นที่นะครับเนาะ เฮา